ท็อปสุดในรุ่นแถมได้เป็นตัวขับ4อีกต่างหากค่ะ คุณพี่ขาเลขไมล์ไม่ถึงแสนเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner ตัว Legender 2.4 ขับ 4 ค่ะ Sigma 4 นะคะที่ปี 2022.23 เลขไมล์ใช้งานแค่ 90,000 โลเท่านั้นนะคะ สีขาวมุกหลังคาดำยังหล่อเลย ฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แบบครบๆ ซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ รถคัดเกรดมาแน่นอนนะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างทุกคันค่ะคุณพี่ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาสเปคนี้อยู่ค่ะ คุณพี่คันนี้ยังว่างยังไม่ติดจองนะคะ ลองไปดูคลิปเต็มให้จบเลยเดี๋ยวกางเต็นท์จะพารีวิวรอบคันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์46 นี่เองนะคะคุณพี่ แล้ววันนี้นะคะกางเต็นท์มานำเสนอนะคะ คุณพี่จ๋า รถ Fortuner ตัวท็อปขับ 4 นานๆจะมีเข้ามาทีหนึ่งนะคะ คุณพี่ขาหล่อเหลามาก ราคาหายไปจากป้ายแดงก็คือเกินครึ่งแล้วนะคะ คุณพี่จ๋าราคาดีด้วยนะคะ กับคันนี้นะคะพี่ Toyota Fortuner นะคะ ตัว Legender 2.4 ขับ 4 ค่ะคุณพี่ปี 2022.23 นะคะ คุณพี่ขาและเลขไมล์แค่ 90,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคาดีค่ะ คันนี้ขายเพียง 1,170,000 เท่านั้น รอคุณพี่มาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันได้นะคะ เครดิตดีสามารถกู้เต็มฟรีดาวน์ได้ ขอรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดคันนี้นะคะ รถมือ 2 ออกได้ไม่ยากค่ะคุณพี่ขึ้นอยู่กับประวัติข้อมูลของลูกค้านะคะ ถ้าสนใจไงก็ติดต่อหาทางเต็นท์มานะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะพามาชมสภาพตัวรถรอบๆคันเลย ตัวนี้ปรับสภาพมาแล้วเรียบร้อยคือใหม่กริปนะคะพี่ รถแรกเข้าของเราสภาพเดิมก็คือน่าจะเคยได้ขายไปแล้วนะคะคุณพี่จ๋า มาคันนี้ฟังก์ชันมีอะไรมาบ้าง คือหน้าใหม่จะสวยมากเลยนะคะ ไฟด้านหน้าตัวนี้นะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running light นะคะ จะเป็นแบบว่า4ช่องแบบนี้นะคะหน้าหล่อเลยนะ เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันด้านหน้า 2 จุด ด้านหลัง 5 จุดเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว กล้อง 360 องศารอบคันค่ะพี่ โลโก้ปัดเงาตัวนี้เป็นตัวเรดาร์ให้ด้วยนะคะพี่ เหมือนแบบว่าเป็นตัวแจ้งเตือนการชนรถคันข้างหน้า แล้วก็ เส้นเลนถนนนะคะ ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบ sequential เวลาเปิดไฟมันก็จะเป็นแบบไฟวิ่งสวยๆนะคะพี่จ๋าล้อแม็กสี two-tone เดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณพี่ขาตัวยางเดี๋ยวเช็คปียางให้นะ แต่ดูจากสภาพยางแล้ว ดอกยางชั้นลึกอยู่เลย ตัวโช้คด้านในนะคะ คุณพี่ของเดิมจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนหรือดัดแปลงค่ะ ตามตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยกิ๊บล็อกต่างๆของตามซุ้มล้อนะคะคุณพี่ สภาพคงเดิมเลยนะคะหูกระจกด้านข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้าคิ้วกันสาดมีมาให้ทั้ง4บานเดิมแท้จากโรงงานตัวนี้มาครบกับด้วยกุญแจเนี่ย2ดอกด้วยกันนะคะกุญแจรีโมทนะ แล้วก็ตัวนี้ที่เปิดประตูตรงนี้เป็น smart keyless นะกดล็อกล็อกรถจากการกดปุ่มกดได้เลยนะคะ กระจกทุกบานอันนี้คือบานด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะ part เดิมจากโตโยต้าเลยแผงประตูด้านข้างเนี่ยสีเดิมนะคะ ตัวหลังคาสีดำตัวเนี้ยพี่ดูได้เลย มันไม่ได้เป็นการ wrap นะคะคุณพี่ก็จะเป็นการทำสีจากโรงงานการผลิตของเขา ตามเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวนี้ไม่มีรอยพ่นทำสีค่ะคุณพี่ แผงประตูด้านข้างตัวนี้ก็ดีไซน์สวยเป็นหนังสีดำตัดแดงนะคะ มาพร้อมกับแสงไฟ ambient light ตกแต่งในห้องโดยสารนะคะ สวยขนาดนี้เลยนะคะ ในส่วนของเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ทางฝั่งประตู ด้านซ้ายนะ ขอโฟกัสให้เห็นชัดๆน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ คุณพี่บานพับประตูของเดิมตัวนี้ก็สังเกตได้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยของการทำสี scuff plate ด้านข้างตัวนี้ได้เป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะคุณพี่ทางฝั่งประตูบานด้านหลังนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะน็อตคมกริบทุกตัวนะคะอุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดค่ะ คุณพี่แผ่นเพจยังอยู่นะคะ คุณพี่จ๋าคันนี้มีการตรวจสอบจาก inspection ของทางบริษัทชิกนะ บริษัทเยอรมันนะคะคุณพี่ทั้งหมด 274 จุดค่ะ คุณพี่คะรถที่เข้ามาทุกคันมีการตรวจมีใบ cer หมดนะคะ คุณพี่จ๋ามาในส่วนของกระจกนะคะ บานด้านหลังนะคะ คุณพี่คะฝั่งซ้ายค่ะ part เดิมจากโตโยต้าแผงประตูด้านข้างเห็นไหมคะ ใหม่มากๆ ไม่มีริ้วรอยของการพ่นทำสีเลย นะไฟ ambient light ตกแต่งในห้องโดยสารเนี่ยถ้าเวลากางเต็นท์เนี่ยถ่ายคลิปตอนกลางคืนนะถึงจะเห็นได้ชัดนะเวลาเราเปิดประตูจะมีแสงไฟสีขาวๆนะคะคุณพี่นะในส่วนของหัวน็อตนะคะบานประตูด้านหลังนะคะ ฝั่งซ้ายค่ะพี่น็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยขยับแผ่นเพจเห็นไหมยังใหม่อยู่เลยไม่มีบุบเบี้ยวนะคะคุณพี่จ๋านี่ทุกอย่างโครงสร้างเดิมหมดนะคะ ยางอะไหล่นะคะ มีติดกับตัวรถมาให้คือจะเป็นสเปคของปี 2022 เราไม่ได้เปลี่ยนมาให้ ยางอะไหล่มันเป็นแค่เหมือนตัวฉุกเฉินเท่านั้นนะคะ ไฟด้านท้ายตัวนี้นะคะเป็นแบบ LED นะ ไฟเลี้ยวแบบ sequential ด้านหลังก็จะเป็นแบบไฟวิ่งเหมือนกัน เซ็นเซอร์ถอยหลังคุณพี่ให้มาแบบเต็มๆเลยนะ 5 จุดด้วยกันนะคะคุณพี่ขา Sigma 4 บอกตัวรุ่นว่าเป็นขับสี่นะคะเสารับสัญญาณครีบฉลาม shark fin มีมาให้แล้ว ฝาท้ายเนี่ยเปิดจากตรงประตูก็ได้ รีโมทก็ได้หรือทางด้านหน้าก็ได้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ กดค้างไว้ ตัวนี้มี kick sensor ด้วยนะ ลูกค้าจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงข้างๆท่อเงี้ย เวลาแบบว่า เขาจะมีอธิบายไอ้ตัวเนี้ยตัว kick sensor นะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ เบาะของ Fortuner เป็นทุกรุ่นนะตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ เขาก็จะเป็นการปรับแล้วก็คือ ยกขึ้นแล้วก็แขวนขึ้นไปแบบนี้นะคะ เวลาวางของหนักๆคุณพี่ไม่ต้องห่วงค่ะคุณพี่ไม่ทับในตัวเบาะล้มแน่นอนนะคะ โครงสร้างทางด้านท้ายนะคะ หัวน็อตนะคะ ทุกตัวไม่มีรอยแกะ แล้วเวลาเราจะดูแบบว่าคานหลักๆเสาสำคัญสำคัญนะ ตัวนี้จะมีสติกเกอร์ใสๆจากป้ายแดงติดตั้งไว้ด้วยนะคะเห็นไหม เม็ดอาร์คไม่มีหายตัวโช้คของเดิมนะคะ ฝาท้ายนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยเปลี่ยนหรือรอยขยับนะคะคุณพี่นี่เลย สวยเลยใช่ไหม นี่สีเดิมๆไม่มีการทำสีนี่ดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะพี่ถาดท้ายมีมาให้แล้วนะคะ ตัวที่แบบว่าบางทีแบบเอ้ยอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะพี่สังเกตดูว่าเอ้ยมันจะอยู่ทางด้านไหนน้องกางเต็นท์จะอยู่ทางนี้นะคะ จะมีช่องเก็บ อยู่ฝั่งนี้นะคะซ้ายมือของเรา มาดูในส่วนของตัวรถทางฝั่งด้านขวากันบ้าง คันนี้มันหล่อมากเลยพี่ดู เห็นปะตัวรถนะคะสีสม่ำเสมอเท่ากันบานประตูทุกบานนะคะไม่มีการทำสีมาเวลากางเต็นท์ถ่ายคลิปกางเต็นท์ชอบเอารถเนี่ยมาจอดอยู่ด้านหน้าบริษัทเพราะว่ามันเห็นแสงได้ชัดๆนะคะคุณพี่จ๋าไม่มีหลบมุมนะคะมา ตรงนี้กระจกทุกบานนะคะนี่บานด้านหลังฝั่งขวาค่ะ part เดิมจากโตโยต้าแผงประตูด้านข้างไม่มีรอยของการทำสีนะคะนี่ หนังไม่มีลอกค่ะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะคุณพี่จ๋าประตูบานด้านหลังนะคะคุณพี่ ฝั่งขวามือนี่สภาพสวยเลยเบาะที่นั่งด้านหน้าตรงนี้เห็นไหมได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดแดงคุณพี่เบาะตึงๆฟูๆเลยนะคะมาพร้อมกับตัวตรงกลางตรงนี้นะคะที่เป็นที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำอีก2จุดด้วยกันปึ๊บตรงนี้ นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่แขวนถุงแกงมีด้านหลังอีก2จุดนะคะหลังคาเนี่ยใหม่กริบเลยนะคะรอยเจิมไม่มีนะคะคุณจ๋า โอ้คันนี้สภาพถือว่า ถ้าแบบว่าให้เป็นแบบจาก 100% เต้นให้ประมาณเกือบ100เลยนะ รถสวยไม่มีช้ำเลยคุณพี่คือยังไม่เห็นตำหนิของตัวรถเลยนะจากที่วนๆดูมานะคะ กระจกนะคะทุกบาน part เดิมโตโยต้าแผงประตูด้านข้างดีไซน์สวยกระจกทั้ง4บานเป็นคลิกออโต้หูกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะเรียมซันหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูคนขับของพี่ นี่คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะเบาะที่นั่งด้านในคุณพี่คะสำหรับรถปี 2022 เลขมาให้ 90,000 อ่ะคุณพี่เบาะไม่มีช้ำเลยคุณพี่เห็นไหมปกติรถใช้งานบ่อยๆปีกเบาะเนี่ยมันจะล้มละเห็นไหม นี่คือด้านในใหม่เลยปรับพับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะคุณลูกค้าค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำแบบ built-in นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบที่เราเปิดเป็นตัว kick sensor นะคะด้านหลังนะคะ อันนี้คือจิ้มแล้วคือปิดระบบ แล้วตัวนี้คือเซ็นเซอร์รอบคันนะคะแจ้งเตือนการชนรถข้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็นเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะคะฝากระโปรงด้านหน้าจะอยู่ทางด้านนี้ นี่นะคะพวงมาลัยเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบ full multifunction เลยค่ะตัวนี้นะคะ เป็นลายไม้สีดำๆตัวนี้ก็จะเป็นหนังไม่มีลอกล่อน ตัวนี้เป็นตัวเรดาร์แจ้งเตือนการขับรถออกนอกเลนแจ้งเตือนการชนรถค่ะข้างหน้า Cruise Control มีมาให้มี Paddle Shift ที่พวงมาลัยด้วยนะเปลี่ยนเกียร์โดยที่แบบว่า ไม่ต้องเหมือนคล้ายๆเรา จะเร่งแซงอย่างเงี้ยเปลี่ยนเกียร์ได้จากพวงมาลัยนะคะไฟด้านหน้าเปิดปิดแบบออโต้ได้นะคะหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่เห็นปะขอดูลูกเล่นหน่อย ระบบ Engine Push Start ปึ๊บ หน้าปัดหน้าจอนะคุณพี่ตัวนี้ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะฮะ ใหม่ 94,000 นะคะไม่ถึงแสนถือว่ายังน้อยนะลูกค้า ปึ๊บ กล้อง 360 องศานิดหนึ่ง ตรงนี้ ไปที่ปุ่ม home เมนู เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android นะคะคุณพี่แบบไร้สายด้วยอ้าวจุดนี้นะคะ คาเมล่า 360 ปึ๊บ มันจะเป็นขึ้นแบบเหมือนเนี่ย3มิติเลยเป็นรูปตัวรถของเรา นะคะดูได้รอบคันเลย เห็นปะด้านข้าง เห็นรอบคันเลยว่ามีอะไรที่แบบว่า อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเราหรือเปล่านะคะตัวแอร์นะคะตัวนี้ได้เป็นแบบ auto มี dual air นะคะปรับแยกส่วนกันได้อุณหภูมินะคะไม่ต้องทะเลาะกับคนข้างๆนะคะตัวนี้ก็จะเป็นโหมดขับ4ตัวช่วยหน่วงในการลงทางลาดชันนะคะตัวนี้จะมีที่ชาร์จแบตนะคะเป็นตัว wireless charge นะคะเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะถ้าแบบรองรับพวกAndroid หรือ iPhone นะคะที่แบบว่าวางที่แท่นชาร์จแล้วเขาก็ชาร์จให้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำแบบ built-in นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะแล้วก็ในส่วนนี้ คู่มือการใช้งานของตัวรถมีติดกับตัวรถมาให้ตัวนี้ รถผู้หญิงใช้นะจ๊ะไม่ช้ำนะพี่นะ นี่ cool box มีมาให้แล้วกระจกมองด้านหลังตัดแสงแบบออโต้ให้นะคะคุณพี่จ๋าแล้วไฟด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ LED สีขาวนะโดยรวมด้านในใหม่เลยนะพี่นะเห็นปะ มีจุดตรงไหนที่อยากให้แบบว่ากางเต็นท์พาไปดูเนี่ยพี่สามารถบอกกางเต็นท์ได้แล้วก็คือเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปส่งให้ดูนะในส่วนตรงนี้เดี๋ยวพาไปชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าสภาพเครื่องยนต์ใหม่เหมือนรอบคันไหมนะคะลองไปดูกันเลย เข้ามาดูกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่ค่ะโอ้โหเห็นปะใหม่กิฟเลยนะเห็นไหมเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่พี่ได้รับแน่นอนนะคะคุณพี่คะรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีนะคะนี่เลยพาไปดูใกล้ๆนะคะรับประกันตัวรถนะคะไม่ใช่รถน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะตามข้อต่อตัวท่อต่างๆนะคะคุณพี่ขาอันนี้คือเดิมนะคะไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะแล้วก็จะมีจุด mark นะจากโรงงานนะคะแบบเดิมๆเลยนะคะว่าไม่มีการถอดออกมานะคะคุณพี่ขาและดูโครงสร้างด้านในรอยพ่นทำสีไม่มีเด้อแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะพี่ก่อนออกไปเนี่ยการเป็นยกลูกใหม่ให้เลยนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรอบ 5,000 โลให้นะคะพี่แล้วก็ของเหลวต่างๆตรวจเช็คให้ค่ะพี่จะไม่ได้เป็นการ reset นะพี่ถ้าตัวไหนขาดหนูก็จะเป็นการเติมให้นะคะพี่นะเรียมซันหัวน็อตค่ะทางฝากระโปรงด้านหน้านะคะฝั่งซ้ายมือเห็นปะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลยอันนี้ก็คือไม่มีรอยพ่นสีทับนะไฟด้านหน้าไฟแท้ไฟเดิมจะเป็นโค้ดไทยคุยโตรับประกันคันด้านหน้านะคะไม่มีการชนหนักมานะคะพี่จ๋าเรามีใบ cer การตรวจสอบรถคันนี้มาแล้วนะคะคุณพี่จ๋านี่ เดิมทั้งหมดเลยนะคะเรียมซันหัวน็อตทั้งฝาฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าขวามือค่ะคุณพี่สภาพสวยเลยนะคะฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยพ่นทำสีที่ดูจากเม็ดอาร์ข้างบนนะ ไม่มีรอยสะเก็ดสีพ่นนะแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยค่ะคุณพี่รถสวยจริงนะคะการันตีได้เลยนะคะถ้าไม่สวยนะมาว่าหนูได้เลยนะคะเอาคันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะเป็นตัว Toyota Fortuner Legender 2.4 ขับ 4 ค่ะพี่มีคันเดียวในร้านราคาดีด้วยนะคะคุณพี่ขายอยู่ที่ 1,170,000 พี่ไปเช็คราคาป้ายแดงเลยตัวท็อปขับ4นะมันราคาเท่าไหร่แล้วพอนำมาเจอตัวเนี้ยไม่อ่ะคือยังไม่ถึงแสนรถสภาพสวยพี่ราคาก็คือคุ้มถ้าซื้อสดเนี่ยก็คือคุ้มคุณพี่ไม่ต้องโดนดอกเบี้ยอะไรเยอะแยะหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์เครดิตดีสามารถดันกู้เต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะอ่ะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อทางเต็นท์ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 โทรก็ได้ add ไลน์ก็ได้ค่ะตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปหน้าเนี่ยจะมานำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนนะคะรอชมกันได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย